อ่าสวัสดีครับ อพอดีว่าจะทำไลฟ์สดเมื่อวานนัดไว้นะฮะแต่ว่าผมขออนุญาตทำคลิปเลยดีกว่านะฮะจะได้ลงทั้ง YouTube ด้วยแล้วก็ทางเพจด้วยวันนี้จะมาแนะนำนะครับการทำ เตาเผาถ่านแนวนอนนะครับแบบใช้ปล่อง ผ่าตรงกลางนะครับเหมือนเหมือนทรงตั้งอะนะ แบบทรงตั้งผมได้ทำเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาให้ดู อ่ะสมมติว่าถังเราเป็นถังสองร้อยลิตรนะครับใช้ปล่องตรงกลางเนี่ยนะครับเป็นเหล็กสี่คูณสี่หรือห้าคูณห้าก็ได้แล้วแต่นะแต่สี่คูณสี่ขั้นต่ำนะครับใช้สี่คูณสี่ ให้ประมาณหนึ่งเมตรต่อถังสองร้อยลิตรนะครับตัวนี้เป็นถังโมเดลเนี่ยผมก็ลดสัดส่วนลงมานะครับ ก็จะมีท่อตรงกลางนะครับผ่าฝาก่อนนะครับแล้วก็มาผ่าตูดอันนั้นคงเข้าใจง่ายอยู่เนาะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำ เป็นแบบแนวนอนนะครับให้จำลองภาพ ให้เหมือนของตัวใหญ่แล้วกันนะผมจะผ่า ผมจะใช้การวัดก่อน เราตั้งเหลือนิดหน่อยเราก็แต่งเอา พอเสร็จเราก็มาเทียบดูนะครับวัดดู ฟิตฟิตไว้นะครับ ฟิตฟิตไว้ ส่วนมากบางทีผมก็กะเอานะครับ กะตรงกลางเอาหรือบางทีก็ใช้แบบนี้นะครับผมใช้วิธีคว่ำ คว่ำถังลงนะครับตั้งให้ตรง ตั้งถังให้ตรงแล้วก็เคาะเลยนะครับเคาะมันจะได้มันจะเห็นเป็นสันขึ้นมาเลยนะครับ นี่ฮะผมก็จะใช้ค้อนเคาะ เป็นสันเหล็ก บางทีเราตัดเหล็กไม่เท่ากันนะครับเราก็ ใช้เส้นที่เราได้เส้นแรกเนี่ย มาทาบเอา นะครับแต่ว่าผมจะเล็งเอาดีกว่า ผมจะตั้งถังให้ตรงประมาณนี้ เสร็จแล้ว เอาไอ้ แผ่นเมื่อกี้นะครับ ตัวนี้มันค่อนข้างจะทำง่ายอยู่นะครับ นี่วัดเลย กึ่งกลางไหมเล็งเอานะครับเล็งเอา ง่ายๆครับไม่ยากตัวนี้ บริเวณตูดนะครับให้เหลือไว้ ขึ้นมาประมาณสักหนึ่งเซนนะครับหนึ่งถึงสองเซนนะครับเผื่อไว้เผื่อเราจะเอาแผ่นมา มาประกบอีกทีหนึ่งก็คือเป็นการรองพื้นนะครับรอง เพิ่มความ หนาของถังขึ้นมาอีกนะครับ ผมก็จะเชื่อมแปะไว้ก่อน อันนี้เป็นการเชื่อมแปะนะครับอย่าเพิ่งยังไม่ได้เชื่อมจริงนะครับรอให้เจาะทุกอย่างเสร็จก่อน นะครับ ก็เชื่อมแปะแปะไว้ เหล็กซิงค์จะเชื่อมยากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมให้ช่างผม เชื่อมอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็เป็นการเชื่อมแปะไว้ก่อนนะครับ ใช้ดอกเจาะนะเป็นโฮซอตัวนี้สามสิบมิลนะครับ ผมจะเชื่อม ไปฝั่งด้านหน้าถังนะครับ เพื่อทำการซ่อมบำรุงง่ายนะครับด้านหน้าถังก็คือให้เจาะเจาะบริเวณ ชิดกับ ชิดกับตัวท่อให้มากที่สุดนะครับเจาะด้านนอกนะครับ ให้ชิดกับตัวท่อ ห่างกันเล็กน้อยมันครึ่งเซนก็พอ เพราะว่าให้แก๊สมันลงบริเวณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็ ให้มีช่องว่างในการเชื่อมด้วยนะครับ กะไว้กึ่งกลางเลยนะฮะ โอ้ ผมเล่นเอาไม่เหลือ รอยเชื่อมเลยครับ เดี๋ยวใหม่ มาให้เหลือเล็กน้อย มีทะลุครับผม เดี๋ยวค่อยตีกลับนะครับค่อยใช้ค้อนตีกลับเอา เพราะว่าถังมันเล็กมันบาง แต่ว่าถ้าเราทำถังสองร้อยลิตรเนี่ยมันก็จะหนานะครับ อ่ะเสร็จแล้วนะครับ เอาท่อที่เราทำเอาไว้นะครับท่อให้ห่างจากด้านบน บริเวณด้านบนประมาณหนึ่งนิ้ว หนึ่งถึงสองนิ้วนะครับทำเป็นปากฉลามนี้ก็ได้ เพื่อให้อากาศเข้านะครับ อ่า เราสวมบริเวณนี้แล้ว เผื่อไว้เล็กน้อยนะเผื่อไว้เท่ากับปล่องเลยนะครับ เผื่อไว้ ประมาณนี้ให้เท่ากับปล่องเผื่อเราเสริมแผ่นเหล็กลงไปในนี้นะครับเสร็จแล้วก็เชื่อม แปะฝั่งด้าน ท่ออากาศตรงนี้นะครับ ให้เอาชิดกับถังด้านในเลย ชิดกันเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมแปะไว้ยึดไว้ นะผมกะด้วยสายตานะครับ สายตาเอา เปิดตู้ เชื่อมนี้ผมผมยังไม่ใส่หน้ากากนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเชื่อมต่อนะครับผมเชื่อมอาจจะทะลุ ยึดไว้เฉยๆครับยึดไว้ให้ เขาจัดการต่อ ผมอัจฉริยะมากเชื่อมท่อทะลุได้นะครับ โอเค นะครับหลังหลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมยึด ด้านล่างนะครับด้านล่างให้ให้ให้สนิทเลยนะครับหรือมีรั่วเล็กน้อยไม่เป็นไรด้านล่างนะครับแต่ว่า ด้านบนเนี่ย ตรงบริเวณที่ไม่โดนไฟเนี่ยสำคัญมากนะครับควรจะเชื่อมให้ให้สนิทเลยนะครับเชื่อมให้อยู่เลยเพราะว่าเพื่อไม่ให้ แก๊สภายในหรือควันภายในเนี่ยพุ่งออกมา รูไหนรูใดรูหนึ่งแต่ว่าถ้าเกิดพุ่งมาข้างล่างเนี่ยมันเจอห้องเชื้อเพลิงอยู่แล้วรับรองได้มันก็จะเผาไหม้หมดจดนะครับจะไม่มีควัน ก็ง่ายๆครับการทำถังแนวแนวนอนทีนี้เดี๋ยวหลังจากที่ ทำการเชื่อมเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะมาปิดแผ่นอีกแผ่นหนึ่ง นะครับเดี๋ยวยังไงคอยติดตามดูนะครับผม ก็ทำการเชื่อมนะครับ ด้วยตู้เชื่อมตู้มิกนะครับ ไม่งั้นทะลุหมด ครับผมจากนั้นเราก็ไปหาแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กของถังอีกใบหนึ่งหรือว่าที่เราตัดเศษเหล็กออกมา ตีโค้งเข้ามาประมาณนี้ให้มันเข้ากับถังนะครับเสร็จแล้วเราไปทาบ ไปทาบ นะครับ ได้ center แล้วเนี่ยเราค้อนตอกตอกตอกบริเวณ ท่อแล้วก็ตรงท่อกลมกับท่อเหลี่ยมเนี่ยนะครับเคาะให้ได้มุมมันปุ๊บเนี่ยมันก็จะขึ้นรูปให้เราเลย นะครับเป็นรูปของชุดนี้เลยนะครับเสร็จแล้วผมก็ต้องเจาะตามรอยที่เป็นขึ้นรูปนี้ผมเจาะมาแล้วนะครับ ก็เอามาประกบ ทำการเชื่อมเลยนะครับ ทำการเชื่อมติด ถ้ามันห่างไปก็อาจจะต้องเคาะอีกนิดน้อย ได้อยู่ ครับเชื่อมเสร็จแล้วเราค่อยไปตัดนะครับไปตัดบริเวณขอบเนี่ย ให้เราต้องการหรือว่าตัดออกได้เลยวัดมาก็ได้นะครับแล้วแต่เรา อืม นี่ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอาเป็นตัวช่วยในการ รองรับไฟนะครับ เราก็วัดและตัดได้เลยนะครับอ่ะผมจะวัดตัดกันนะครับ ผมจะกะประมาณเอา อ่าประมาณนี้ คืออย่าให้อย่าให้เลยขอบคอท่อนะด้านฝาเปิดนะครับไม่งั้นมันจะปิดฝาไม่ได้ เราก็กะเอา ครับ เราจะเชื่อมนี้ก่อนก็ได้เชื่อมแล้วค่อยตัดเอา อ่ะ เชื่อมเลยก็ได้แล้วเราค่อยไปตัดเอา กดเอา นี่ครับผมเสร็จแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะได้เตา เผาถ่านแนวนอน ในการปิดเหล็กพวกนี้นะครับปิดไปเถอะมันไม่สวยงามก็ช่างมัน <laughs> หรือจะทำให้สวยงามท่านก็ทำแบบ ตัดแผ่นมาก่อนอันนี้ผมทำตัวตัวอย่างนะ เดี๋ยวผมจะ อาจจะ ตัวนี้ปล่อยไว้เลยนะครับเพราะว่ามันรับความร้อนอาจจะทำห้องเชื้อเพลิงให้ยาวขึ้นนะครับเพื่อให้มันร้อนทั่วเสร็จแล้วบริเวณด้าน สุดของขอบตัวนี้เขาจะหุ้มเซรามิกไฟเบอร์นะครับ หุ้ม หุ้มเอาไว้ให้ทั่วเลย ด้านหลังก็จะปิดเซรามิกไฟเบอร์นะครับโดยการที่ตัดแผ่นเป็นวงกลมเท่ากับตูดนี่นะครับแล้วก็เอาแผ่นเซรามิกไฟเบอร์มาวางไว้แล้วก็หาแผ่นเหล็กนะครับแผ่นเหล็กอาจจะเป็นตูดถัง มาประกบแล้วเชื่อมนะครับก็จะเป็นการหุ้มฉนวนทั้งด้าน หน้า แล้วก็ด้านบนนะครับด้านตูดด้านบนนะครับตูดกับท้าย ของฝั่งทำเหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีทำคร่าวๆนะครับใครที่อยากจะทำเองก็ลองทำดูนะครับแบบนี้นะครับเป็นแบบ ทรงนอนแต่ว่ามีส่วนไม้ที่ค่อนข้างสดนะครับแนะนำให้เจาะรูนะครับเจาะรูเพื่อระบายน้ำออกจะเป็นด้านหน้าหรือด้านหลังก็ได้แล้วแต่ท่านสะดวกนะครับเจาะรูแล้วก็ทำวาล์วปิดไว้หรือต่อท่อกลมๆลงมานะครับเจาะรูสว่าน ให้กว้างหน่อยแล้วก็ต่อท่อครอบไว้เชื่อมติดแล้วก็ทำเป็นไม้เสียบไว้ก็ได้แล้วแต่ความสะดวกครับใครอยากจะทำหรืออยากจะสั่งก็ ทิ้งข้อความไว้นะครับ ติดต่อผมได้โดยตรงโดยเบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า นะครับโทรมาสั่งกันได้นะครับ ก็มีราคาตั้งแต่ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปนะครับ สามพันห้าร้อย ขึ้นไปเพราะว่าตอนนี้ของมันแพงเหล็กก็แพงค่าแรงก็สูงนะครับค่าไฟค่าอุปกรณ์อะไรต่างๆคนที่ทำจะรู้นะครับถ้าสะดวกทำเองได้ก็ยินดีให้คำแนะนำทุกอย่างนะครับใครที่ทำไม่เป็นทำไม่ได้ก็อาจจะต้องซื้อหากันนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปก่อนสวัสดีครับ